ครับพี่น้อง ปัญหาของชาวพุทธในการขอใช้สถานที่เนี่ยที่จะจัดงานเพื่อปกป้องพิทักษ์พระศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับ หลายครั้งหลายคราที่เราเข้าไปขอใช้สถานที่วัดก็โดนปฏิเสธ และสถานที่อื่นๆ ที่ใช้คำว่าพุทธสถานหรือพุทธสมาคมหรืออื่นๆ ก็ช่างนะฮะ ก็จะเป็นอุปสรรคในลักษณะนี้แหละ หน่วยงานของรัฐเองนะฮะ หลายครั้งหลายคราที่เราไปประสานเพื่อที่จะใช้จัดกิจกรรมเพื่อพระพุทธศาสนาเนี่ย มันทำไมถึงมีอุปสรรค ผมไม่เข้าใจจริงๆ ว่าไอ้คนพุทธที่เป็นผู้บริหารประเทศอยู่ หรือผู้บริหารองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐเอง ทำไมกิจกรรมอย่างนี้คุณไม่สนับสนุนนะครับ หลายครั้งพี่น้องเราระเหเร่ร่อนไปจัดการสัมมนาต่างๆ ที่โรงแรม แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมาก การประกาศพระศาสนา พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำจังหวัดแต่ละครั้ง เราต้องไปเช่าโรงแรมนะครับ ไปเช่าสถานที่อื่นๆ ซึ่งมีค่าใช้จ่าย แล้วทำไมวัดวาอารามสร้างใหญ่โตบางครั้ง พระผู้ใหญ่เองก็ยังกลัวไม่กล้า ยังเกรงใจ มันหมดเวลาเกรงใจแล้วมิใช่หรือพี่น้อง ที่เราจะออกมาทำหน้าที่ วันนี้ผมอึดอัดมากนะครับ พี่น้องชาวพุทธทั้งประเทศครับ